ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชม ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอีกหนึ่งแปลง ที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นโรงงาน ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 22 ไร่ 86 ตารางวานะครับตรงนี้ ถนนที่เรามองเห็นอยู่นี้คือถนนเส้นทางหลวง 304 จากฉะเชิงเทรานะฮะ8 ริ้วขึ้นไปโคราช นะฮะนครราชสีมา ตรงนี้อยู่ฝั่งขาขึ้นนะฮะขาขึ้นไปขึ้นเขาไปโคราชนะครับตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะไป ชลบุรี ได้นะครับ ตรงนี้ ถนนตรงนี้4 เลน อนาคต8 เลนแน่นอนนะครับตอนนี้กำลังก่อสร้างมาถึง แยกเขาหินซ้อน แยกเขาหินซ้อนก็คือแยก ที่โค้งไปสระแก้วนะครับเป็น ถนน359เป็นถนนตัดใหม่นะฮะตรงนั้นกำลังทำขึ้นมานะจะถึงคีรีแล้วนะฮะ เขาหินซ้อนนี่อยู่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะตรงนั้น นี่คือสภาพแวดล้อมนะฮะก่อนที่จะพาไปชม ด้านใน โรงงานแห่งนี้นะครับ ตรงนี้ไปสี่แยกกบินประมาณ20 กิโลเมตรนะครับตรงนั้นจากตรงนี้ไปนะฮะสี่แยกกบินบุรี สี่แยกกบินบุรีก็เป็นถนน หมายเลข33ตัดกับถนน304ครับ ถนน33ก็คือจากนครนายกไป อรัญญประเทศนะฮะจังหวัดสระแก้วด่านปอยเปตเลยนะฮะ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์304อินเตอร์ตรงนี้ นะฮะด้านตรงข้ามก็จะเป็น ขายเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับเหล็กพวกนี้นะเมทัลชีตนะ จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม304ประมาณ4 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ไป บิ๊กซีโลตัสพวกนี้นะฮะประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ภายในแปลงนะฮะตรงนี้ ล้อมด้วย อิฐบล็อกนะฮะไว้เต็มพื้นที่ ธาราก็เดินมาถึงบริเวณ ภายในโรงงานแล้วนะฮะ มีพื้นที่จอดรถด้านหน้าตรงนี้นะ ตาม standard ของ โรงงานนะฮะพื้นที่จอดรถแล้วก็ มี ป้อมรปภ.นะฮะ นี่ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยโกดังและก็ อาคารนะฮะโรงงาน นะเมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทอผ้านะครับ อาคารนี้นะฮะ อาคารที่1ตรงนี้800ตารางเมตรนะครับ800ตารางเมตรกว้าง20เมตรนะกว้าง20เมตร ไปด้านนี้นะฮะความกว้าง20เมตรแล้วก็ยาวไปด้านหน้าติดกับถนนคอนกรีตตรงนี้40เมตรนะอาคารสูงประมาณ12เมตรนะ สูงประมาณ12เมตร ฝั่งขวาตรงนี้ เนี่ยเป็น ห้องพักพนักงานนะฮะหรือจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะตรงนี้ เป็นห้องพักพนักงาน มี5ห้องนะ มี5ห้อง ก็เมื่อก่อนก็แบ่งเป็น ออฟฟิศบัญชีออฟฟิศช่างนะฮะออฟฟิศ ผู้บริหารนะฮะตรงนี้ ปัจจุบันก็ ให้คนงานนะครับเฝ้า ทรัพย์สินของโรงงานนะฮะตอนนี้ โรงงานนี้อยู่บนพื้นที่สีม่วงนะฮะพื้นที่สีม่วงก็คือ ตามผังเมือง ก็คือสามารถที่จะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้ นะฮะสามารถที่จะขอ สร้างโรงงานนะ ได้เลยตรงนี้ ไปดูอาคารที่2นะฮะ โครงสร้างแน่นหนา นะ ฝั่งขวามือของธารานะฮะตรงนี้เป็นโรงอาหารนะฮะเป็นแคนทีน นะครับ ประมาณ21 เมตรคูณ30 เมตรนะตรงนี้ โรงอาหาร
ประตู
ประตู
กว้างประตู
โครงสร้างแน่นหนานะฮะ มี2ด้านนะฮะเข้าออกได้ตรงนี้โกดังแรกนะ ครับอาคารแรกอาคารที่1นะ ตรงนี้
โรงงานชั้นเดียวครับที่
โรงงาน อาคารนี้ครับมีชั้นเดียวนะอาคารแรก นะ มี1ชั้น20 คูณ 40 เมตรนะฮะสูง12 เมตร มาชมอาคารที่2นะฮะตรงนี้ อาคารโกดัง อาคารนะฮะเป็นอาคารนะฮะภายในมีเครื่องจักรนะฮะ สองหลังนี้มีเครื่องจักรด้านในนะฮะ มี2ชั้นมีบันไดหนีไฟตาม standard เลยนะฮะตรงนี้ อาคาร2ชั้นตรงนี้นะฮะ20 คูณ 50 เมตรนะ20 คูณ 50 เมตร ระบบไฟฟ้า3เฟสนะฮะตรงนี้ มาปรับปรุงเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะ เอาเครื่องจักรมาตั้งแล้วก็ผลิตได้เลยนะฮะตรงนี้ แปลงนี้นะ พื้นที่เหลืออีกเยอะนะครับ พื้นที่เหลืออีกเยอะ ทาราไม่ ได้ถ่ายด้านในนะครับตรงนี้ ด้านในเครื่องจักรเต็มนะเข้าไม่ได้ครับ
นี่อาคารเก็บโกดังอันนี้โกดังเก็บ
โกดังเก็บของครับ อันนี้คือ โกดังอาคารที่3นะฮะ15 คูณ 30 เมตร
สินค้า
เป็นโกดังเก็บสินค้าตรงนี้
สต็อก
โกดังเก็บสินค้า15 คูณ 30 เมตร นะแล้วก็4 5 6 อาคารชั้นเดียวขนาด7 คูณ 20 เมตรนะฮะ พื้นที่ประมาณ ไม่ประมาณนะฮะอันนี้คือ140 ตารางเมตรเลยนะฮะสามหลังเนี่ย นะเป็นอาคาร โกดังชั้นเดียวนะฮะโกดังเป็นโกดังนะฮะโกดังเก็บสินค้าเช่นกันนะ4 5 6นะครับ1 2 3ตรงนี้นะฮะก็คือทรัพย์สินที่4 5 6นะ ถนนกว้างนะตรงนี้ โฉนดนี้มี4ใบนะครับรวมกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนยูคา อีกฝั่งหนึ่งเป็นสวนยูคาเป็น2แปลงฮะ2แปลงแล้วก็เป็น โรงงานแล้วก็ด้านหลังนี้เป็น สวนยูคาอีกนะรวมกันแล้ว4แปลงนะ นี่สภาพ ด้านหลังโรงงานนะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวทีเดียว แล้วก็สวนยูคาตรงนี้นะฮะก็ใช่นะครับ
ตัวอาคารรวม 4,506 ตารางเมตร
ถ้ารวมกันฮะอาคารรวมใช่ไหมครับ รวม 4,506 ตารางเมตรนะรวมทั้งหมดเลยนะ
แค่ตัวอาคาร
ทุกอาคารรวมกัน 4,506 ตารางเมตร
ก็จะเหลือเนื้อที่อีก เป็น10 ไร่ ได้หมด
เหลือเนื้อที่ให้พัฒนาต่อได้อีกเยอะเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูท้ายแปลงฝั่งนี้นะ ครับด้านหลังก็จะมีต้นสักทองเป็น ป่านะฮะเป็นสวนยูคานะกำแพงล้อม รอบนะฮะอาคารล้อมรอบพื้นที่นะฮะทั้งหมดเลย ในเนื้อที่ 22 ไร่ 86 ตารางวานี้ครับเขาทำล้อมรั้วล้อมไว้หมดนะตรงนี้ มีต้นประดู่ด้วยนะฮะตรงนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา โกดังโรงงานนะครับตรงนี้แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ทำโรงงานเลย
ทำโรงงานได้เลยนะฮะพื้นที่สีม่วง ครับโกดังมีอยู่แล้วมีทุกอย่าง <laughs> ก็สามารถประกอบธุรกิจได้เลยนะ
อาคารอะไรก็มีเลย
ประกอบกิจการได้เลยนะฮะตรงนี้
ว่าจะเป็นน้ำเป็นไฟสาธารณูปโภค
พร้อมนะฮะระบบสาธารณูปโภคพร้อม น้ำไฟ นะฮะการเดินทางสะดวกนะสี่เลน นะ มีต้นสักนะอายุน่าจะ20 ปีอัพนะดู มะม่วงด้วยท้ายแปลง ที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะฮะที่สูง ครับสำหรับท่านใดสนใจนะฮะแปลงนี้ โรงงานนี้ นะติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับ โรงงานบนเนื้อที่ 22 ไร่ 86 ตารางวา ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856 หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี นิคมอุตสาหกรรม ไฮเทคกบินบุรี นะกบินบุรีนี้กำลังจะขึ้นอีกนะฮะหนึ่งนิคมก็คือนิคมอุตสาหกรรมบ่อทองกบินบุรี กบินบุรีนี่มีหลายเครือสหพัฒน์ก็มีนะฮะ เครือสหพัฒน์แล้วก็ บ้านโคกนีด้าพวกนี้ฮะขึ้นเยอะนะฮะ ครับธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ธาราสังหาปราจีนถ่ายทำสภาพแวดล้อม พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายไปฝากกับทุกท่าน ขอขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีความสุขมากมายสุขภาพร่างกายแข็งแรงประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ